กิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้จัดขึ้นที่ อาคารบียูไดมอนด์ เอ สามขีดห้าศูนย์หนึ่ง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มีการจัดกิจกรรมทางศาสนา คือการถวายสังฆทาน และเมื่อเริ่มเข้าสู่พิธีการไหว้ครู มีการแสดงมุทิตาจิตแก่ครูอาวุโส การรำลึกถึงพระคุณครู และตัวแทนของนักศึกษาในแต่ละคณะ ได้ส่งตัวแทนผู้ถือพานนำพานดอกไม้ ธูป เทียน เข้ากราบแสดงความเคารพต่อประธานในพิธี ผู้บริหาร คณบดี ผู้อำนวยการ รวมทั้งการร่วมกล่าวคำปฏิญาณ เพื่อให้นักศึกษาระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์
สำหรับพิธีไหว้ครูในวันนี้ก็ถือว่าเป็นพิธีอันเก่าแก่นะครับที่ในสังคมไทยก็จะมีการไหว้ครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ทุกแขนงวิชาเป็นการขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ได้อบรมได้สั่งสอนมันเป็นประเพณีที่มีในเฉพาะในสังคมไทยสำหรับมหาลัยกรุงเทพเองก็ก็ก็ดำเนินการกิจกรรมตรงนี้พิธีไหว้ครูอย่างนี้มาต่อเนื่องมาประมาณห้าสิบกว่าปีละนะครับแล้วก็เราก็ได้พัฒนาวิธีการของเราตอนนี้เรามีการเพิ่มในเรื่องของการเมื่อเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วมีการไหว้ครูออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้ก็เป็นการคารวะอีกรูปแบบหนึ่ง
ในขณะที่ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้คำนึงถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไป มีเทคโนโลยีที่เข้ามาอำนวยความสะดวกสบายมากขึ้น จึงได้จัดทำให้มีการไหว้ครูออนไลน์ เพื่อตอบโจทย์นักศึกษารุ่นใหม่ และเพื่อให้นักศึกษาที่ไม่สามารถเข้าร่วมพิธีวันไหว้ครูได้ แต่อยากแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ได้เข้าไปไหว้ครูออนไลน์ที่ ไหว้ครู ดอท บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ชยานี ธารกิถ่ายภาพ วศินี เกษมเจริญวงศ์ รายงาน